สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวสิบบาท ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับซุปเปอร์แซ่บนะครับสิบบาทนะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวไป ชมด้านในกันนะครับ นะครับร้านนี้นะครับเปิดใหม่นะครับ ลูกค้ารุมกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวตามผมมาครับผม นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาทนะครับซุปเปอร์แซ่บ แซ่บจัดจ้านถึงใจนะครับ มี หมูเนื้อสาขาพะเยานะครับ สาขาเมืองพะเยานะครับ ให้ดูป้ายหน้าร้านนะครับ นี่คือป้ายหน้าร้านนะครับเดี๋ยวนี่นะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผมนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาทสูตรปทุมต้นตำรับนะครับ ซุปเปอร์แซ่บนะครับชามละสิบบาทนะครับเดี๋ยวให้ดูขนาดชามนะครับนี่นะครับ อันนี้คือชามละสิบบาทนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังวุ่นกันอยู่เลยนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
เดี๋ยวให้ดูเมนูทางด้านหลังนะ มี หมูลูกชิ้นตับนะครับเนื้อสด เนื้อเปื่อยนะครับ มีกี่เส้นครับพี่
มีห้าเส้นเท่าไหร่นะ กี่เส้น
ครับผมนี่คือทุกอย่างนะครับชามละสิบบาทหมดเลยนะ
ใช่
ครับผมนี่คือสูตรต้นตำรับนะครับมาจาก ปทุมเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่
เปิดที่นี่มานานหรือยังครับ
เกือบ เกือบสองเดือนแล้วครับ
อืมครับผมนี่ขายดีเลยครับลูกค้ารุม เต็มเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือลวกทีนี่คือ
สิบตะกร้อ
อ๋อครับผม เยอะเลยนะครับ น้ำซุปนี่จะมีกี่อย่างครับ
สอง มีหมูมีเนื้อ
น้ำซุปนี่คือมีสองอย่างครับมีหมูกับมีเนื้อนะครับผมนะ
แยกข้างกัน
ครับผม ขายมากว่าสองเดือนแล้วนะครับ ก็อยู่ในเขต ตัวเมืองพะเยาเลยนะครับท่านผู้ชมนะติดถนนนะครับถนนใหญ่นะถนนใหญ่ตรงนี้ถนนเส้นอะไรนะพี่ เขาเรียกอะไรนะ
ซุปเปอร์ไฮเวย์
ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับผม
ใช่โต๊ะ โต๊ะสิบสี่พี่
นี่นี่เนี่ยครับ ลวกทีนี่คือ
สามถ้วยครับเนื้อสามหมูสอง
เยอะเลยนะครับ น้ำซุปจะมีสองอย่างนะครับนะ มี เนื้อกับหมูนะครับ
โอเค ก็เลย
เดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะครับนะมี นี่นะครับ อ่ามีชาเย็นด้วยนะครับ แก้วละยี่สิบห้าบาทเฉาก๊วยนุ่มสดนะยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในครับผม นี่นะครับ เมนูมีหลายอย่างเลยนะครับนี่ผักแคบหมูนะครับบริการด้วยตนเองเลยนะครับ น้ำดื่มนะ บริการด้วยตนเองเลยนะครับ บรรยากาศถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ บรรยากาศดีเลยครับ
เล่นเล่นไม่ดู อ่ะโต๊ะแปดจบ
เอาไหมลองไปถามดู
นั่นเลย มี รวมสี่
เดี๋ยวให้ดูบินนะครับบินนะเต็มเลยนะ นี่นะครับบินนะครับ
รวมเนี่ย พี่พี่ใส่อะไร ใส่ใส่อะไร
เดี๋ยวพาดูใกล้ๆครับผม ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เก้าโมงแล้วสี่โมงเย็นครับ
เก้าโมงเลิกสี่โมงเย็นนะครับผมนะ
อาชีพใส่มาเนี้ย เออ เนื้อหมดเลย เออเนื้อหมดเลย เปิดมา
ไปหมดแล้ว
มา
นี่ลวกลวกทีนี่คือต้องทีละสี่อันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ยังไม่ทันนะครับ มีสิบบาทนี่คือได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
ใช่
เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นหมูใช่ไหมครับพี่
ใช่
ครับผมหมูนะ นี่เลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ สูตรปทุมต้นตำรับนะครับ
อ่ะตามนี้มา
ซุปเปอร์แซ่บชามละสิบบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับสั่งไว้นะครับเดี๋ยวเราไปกินกัน ใครมีโอกาสมาเที่ยวนะครับพะเยานะผ่านมาถนนเส้นนี้นะครับแวะอุดหนุนได้นะครับชามละสิบบาทนะครับชามใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ร้านใหญ่เลยครับมีที่จอดรถหน้าร้านเยอะนะครับไม่ต้องห่วงครับ มาได้ครับ
โต๊ะหกจบ
โอเคเดี๋ยวเราไปรอกินกันนะครับ
เล็กมี
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวช่องตะลอนถ่ายคลิปนะเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะครับผม มาแล้วนะครับเส้นเล็กนะครับตัวนี้เป็น
ไหนเส้นเล็กเออนั่นแหละเส้นเล็ก
ตัวนี้เส้นเล็กตัวนี้เส้นหมี่นะครับตัวนี้เส้นหมี่ บะหมี่เหลืองนะครับ นี่คือชามละสิบบาทครับตัวนี้เป็นสั่งมาสามถ้วยก่อนนะครับ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ นี่ครับเดี๋ยวปรุงก่อนครับผมนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับสิบบาทมาได้เยอะไหม สิบบาทนะครับเส้นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูน้ำนะครับ นี่นะครับถ้วยละสิบบาทนะ เดี๋ยวปรุงก่อนนะครับเดี๋ยวดูเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นพริกนะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มนะ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลา นี่แคบหมู สิบบาทแล้วก็ผักฟรีนะครับ น้ำบริการด้วยตนเอง เดี๋ยวเติม เติมพริกหน่อย น้ำส้มนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะพอดีพอดี ใส่น้ำตาลหน่อยนะ ผักนิดนึงครับผม เดี๋ยวให้ดูปริมาณสิบบาท นี่ยกสุดเลยครับ ยกเลย ยกสุดเลยนะครับ น้ำซุป ไม่ได้ชิมนะครับเนี่ยจัดเลย อืมอร่อยครับอร่อย สูตรปทุมนะ สาขานี้คือที่พะเยาที่เดียวนะครับ นี่เป็นหมูนะครับ ยกเลยครับ ลูกชิ้นนะครับก็ให้มาหนึ่งลูกนะสิบบาท <laughs> นี่ครับหมูครับ สามชิ้นนะ หมดแล้วถ้วยหนึ่งเดี๋ยวต่อเลยนะครับ สามชามนี้น่าจะอิ่มนะครับสามสิบบาทนะครับ ตัวนี้ไม่ปรุงครับเอาเลย เดี๋ยวชิมดูก่อน ไม่ปรุงก็อร่อยอยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่มพริกหน่อยครับ เพิ่มพริกครับ ถั่วงอก สลับหน่อย นะครับอันนี้เป็นเส้นหมี่นะครับเมื่อกี้กินเส้นเล็กไปแล้วเดี๋ยวเส้นหมี่ครับ คำโอ๊ะเลยนะครับคำใหญ่ๆโตๆไปเลย โอ้โห เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยพริก นี่ครับ อืม ร้อนครับอย่าท่วมเลยครับ อืม โอเคครับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปนะครับ กินสองถ้วยพออิ่มแล้วนะครับ ยี่สิบบาทถือว่าได้เยอะเลยนะครับสองชามนะโอเคครับคลิปนี้ตลอดถ่ายคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตลอดถ่ายคลิปด้วยนะครับ ก็ใครมาเที่ยวนะครับที่พะเยานะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ สิบบาทนะครับชามละสิบบาทนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม